การที่เราเกิดความวิตกกังวล ความทุกข์ใจไม่สบายใจ อะไรก็ตาม เราควรที่จะระบายสิ่งเหล่านั้นให้กับ คนสนิทเราเพื่อนสนิทหรือคนรู้ใจหรือใครก็ตามดีไหม สิ่งที่ดีกว่าก็คือ เราฝึกตนโดยการตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ดีที่สุด เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะการที่เราไประบายนั้นคือการที่เราย้อนกลับไปอดีต <coughs> ว่าสิ่งที่เรารู้สึกไม่สบายใจนะคะ มันคือเรื่องอะไร มันเป็นพลังงานลบ มันเป็นความคิดที่เราย้อนกลับไปซ้ำสอง ไปคิดลบในเรื่องนั้น เราไม่เปลี่ยนเรื่องคิด เราวนความคิดลบเข้ามาอีกครั้งที่สอง การที่เราวนคิดลบเข้ามาครั้งที่สองที่เราไประบาย แต่ที่เราพูดนะเราระบายนั้นน่ะ คือเราพูดณปัจจุบันขณะตอนนั้นกับคนที่อยู่ตรงหน้า เพราะฉะนั้นแล้วนอกเหนือจากการที่เราดึงพลังงานลบณปัจจุบัน จากอดีตที่เราไม่สบายใจ ไม่ว่าจะทุกข์ใจเรื่องอะไรก็ตาม กลับมาซ้ำลบอีกในปัจจุบัน แถมยังเรามีคลื่นพลังงานลบซ้ำ แต่เรากลับถ่ายทอดคลื่นพลังงานลบให้กับคนที่เราระบายด้วย เพราะฉะนั้นนอกเหนือจากเราทุกข์เพิ่มซ้ำครั้งที่สองไม่พอ เราไปให้คนที่เราระบายให้ฟังเขาทุกข์เพิ่มด้วย มันนึกออกไหมคะ มันก็เลยแชร์พลังงานขึ้นลบไปด้วยกัน เพราะฉะนั้น ถ้า สิ่งที่ดีที่สุดก็คือทำยังไง เราจะรักษาคลื่นพลังงานบวกคลื่นพลังงานที่สูงๆได้ เพราะฉะนั้นณปัจจุบันทำยังไงก็ได้ เราจะต้องไม่มีคลื่นพลังงานลบ นั่นก็คือมีคลื่นพลังงานบวกเลย สิ่งที่ดีที่สุดก็คือทำอย่างไรที่เราจะไม่ระบาย การที่เราจะไม่ระบายนั่นก็คือการที่เรากลับมาฝึกตนทำอย่างไรล่ะ มันจะมีหลายวิธีทางที่ณปัจจุบันขณะเราจะมีความสุข นะคะ หรือมีความสงบใจได้ แล้วแต่จริตที่เราค่อยๆฝึกไปที่เราได้เรียนรู้และฝึกมาเรื่อยๆแล้วเราจะรู้ว่าจริตเราเนี่ยเหมาะกับทำ แบบไหน นะคะ บางคนก็คือว่ากลับไม่คิดเรื่องนั้นก็กลับไปทำอย่างอื่นที่มีความสุข หรือเราหยุดโดยการที่หยุดคิดในเรื่องนั้นนะคะ เพื่อให้สบายใจณปัจจุบันนั้นโดยการที่ นั่งสมาธิหรือทำสมาธิหรือไปทำเรื่องอื่นที่ทำให้เราสบายใจ หรือมีสติณปัจจุบันให้เร็วให้ไว ให้รู้ว่าเฮ้ยตอนนี้มีความรู้สึกไม่สบายใจ ความรู้สึกร้อนใจ ทุกข์ใจ โกรธอะไรเข้ามาในหัวแล้ว โอเคไหมคะ มันก็จะเบาลงนะ แล้วเราก็ ทำในสิ่งที่เรามีความสุขได้ง่าย ความสงบใจได้ง่าย จริงๆมันก็คือพยายามมีสติณปัจจุบันเพื่อรู้เท่าทันอารมณ์ทุกอารมณ์ที่เข้ามานั่นเอง นะคะ แล้วก็โฟกัสหน้างานที่อยู่ตรงหน้าหรือคนที่อยู่ตรงหน้า แล้วคิดบวกให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะมากได้ณปัจจุบันขณะนั้นๆ แล้วเราก็จะนำมาซึ่งความคิดมันจะมานำมาซึ่งคำพูด แล้วมันก็จะนำมาซึ่งการกระทำ เมื่อเราไม่ กลับไปฟุ้งนะคะในเรื่องอดีตก็คือไม่กลับไประบายไปอะไรอะ เราก็จะทำให้เราก็ไม่ทุกข์เพิ่ม เมื่อปัจจุบันเราคิดเราลบ คิดลบพูดลบหนึ่งตัวอย่างนั้นก็คือเช่นการระบายเนี่ย อนาคตเราก็จะดึงดูดสิ่งเดิมๆนั้นๆเข้ามาให้ซ้ำๆมันก็ไม่มันก็จะวนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากได้สิ่งดีสิ่งใหม่ คนดีคนใหม่เหตุการณ์ดีเหตุการณ์ใหม่ เราก็ต้องเปลี่ยนวิธีคิดให้มันดีให้มันใหม่ นะคะ ให้คิดดีพูดดีแล้วก็ทำดีทำใหม่แค่นั้นเองลองเอาเทคนิค ง่ายๆนี้ไปใช้ดูนะคะ แล้วเราก็จะรู้ว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนมันสุดยอดมากสำหรับวันนี้ครูนนนี่สวัสดีค่ะบ๊ายบายขอให้ทุกคนมีความสุข ในทุกๆวันนะจ๊ะ